สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motaza Channel นะครับ วันนี้ผมมีรีวิวดีๆ เด็ดๆ มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นช็อปข้าง สี่สิบ เยนนะครับ สาย เอเนล นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือเป็นผมจะใช้สายเป็น เอเนล คู่นะครับผม อ่ะ กด นะยังไงผมก็ต้องลงเก็บ skill อยู่แล้ว เก็บ ability ด้วยนะครับ ก็ผมจะใช้เป็น เอเนล คู่อย่างที่ผมบอกนะครับ ขอเลเวลเพื่อนสูงๆนิดนึงนะครับ ให้ฮิวมันพ้น สองพัน อ่ะนะครับผมประมาณฮิวประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง ประมาณ ไม่จำเป็นต้อง สองพัน ก็ได้ประมาณ พันห้า พันหก ก็ได้นะครับ ทีมผมจะมีอย่างนี้เลยครับ เป็นสายฟรีทั้งหมดนะครับ หาได้ตามดันลูกกระจงลูกกระจอก อันนี้ก็จะเป็น เอเนล ของผมนะครับผม skill level หนึ่ง สามสิบสอง turn นะครับ และอันนี้เป็นคาลิเฟอร์ครับ skill level หก ยี่สิบ turn นะครับผม แล้วก็มีโจรกระจอกตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนจากแดงเป็นฟ้านะครับ ไม่ใช่โจรเนี่ยอันนี้มันเป็นทหารเรือนะครับผม แล้วก็มีเนี่ยโจรที่ถือหอกนะครับผมเปลี่ยนจากเขียวเป็นฟ้านะครับ อันนี้แดงเป็นฟ้า อันนี้เขียวเป็นฟ้านะฮะ แล้วก็คาคุครับผม คาคุผมเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับ แต่ skill max คือ skill ผมไม่เกี่ยงครับเลเวลหนึ่งไม่เกี่ยงเลยเราไม่สนใจเรื่อง skill เลยนะครับผม อ่ะ เรามาดูกัน ผมจะขอขอไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะได้ลดเวลา render ลงมานะครับโอเค <coughs> ผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการเก็บลูกแก้วนะครับ เราไม่ไม่ต้องสนใจเรื่องการเก็บลูกแก้วเลยนะครับ ไปจนถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับผม อ่า คราวนี้เราก็ใช้แคลิเฟอร์เก็บ turn ไปเรื่อยๆครับ เก็บจนกว่าเราจะพอใจครับ เก็บจนกว่าแบบได้ skill ไปเลยอะว่างั้นเถอะ แล้วเราค่อยลุยกันทีเดียวนะฮะ เก็บมันตั้งแต่ turn แรกเนี่ยแหละ เก็บไปเรื่อยๆฮะ คือสอง turn ตีครั้งหนึ่งไอ damage สองพันหนึ่ง นะครับผม จริงๆเราจะหันไปประยุกต์ใช้กับ เอ่อ ตัวอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น เอเนล คู่นะครับ เราก็ดองไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ถ้าผมจะขอตัดข้ามไปเลยจะคงจะดีเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยตอนที่ อ่า skill เต็มที่เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้ skill ของผมน่าจะเกือบพร้อมแล้วนะครับ เอเนลผมเหลือสาม turn ทั้งคู่นะฮะ โอเค เราไปลุยๆกันเลย ลุยไปเลยนะฮะ เราจะลุยกันไปเลยนะฮะ turn นี้ให้เราล็อกมาน้ำก่อนนะครับ ให้เรามาล็อกมาน้ำแล้วใช้คาลิเฟอร์ครับ ตีให้มิดนะครับ แล้วก็อ่าทหารนะครับ เพราะเลือดที่เหลือมันจะ ไอ้พวกนี้มันจะห้าหมดนะครับ อ่า เหลือหนึ่งตัว ตีเราสองพัน ใช่ไหมฮะ อ่า โอเค เรามาถึง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เริ่มมาเนี่ย ชอปข้างจะล็อก ตัวลูกน้องเราทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเราตัว lead เรากับ lead เพื่อนนะครับ เราก็ตีธรรมดาครับ อ่า แล้วมันก็จะ buff นะครับ ไอ turn buff นี้เราก็ตีไปก่อนครับ อ่า แล้วมันจะตีเรา ห้าพันสามสิบหก คือ patch patch เนี้ยคืออัปเดตตอนหลังที่มันแก้นะครับ ตอนแรกมันประมาณ เก้า เก้าพัน หรือหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่อันนี้มันเหลือแค่ ห้าพัน เราก็ตีธรรมดาไปอีกครับ อ่า พอถึงเทอร์นี้มันก็จะล็อก lead เพื่อนเราเหมือนเดิมครับ นะครับผม แล้วเราก็ตีธรรมดาครับ อ่า คราวนี้มันก็จะ buff เหมือนเดิมนะครับ buff อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราก็ตีธรรมดาไปครับ อ่า แล้วมันก็จะตีเรา ห้าพัน นะครับผม อ่ะ พอมาถึง turn นี้นะครับ ให้เราใช้ skill แคลิเฟอร์ครับผม แคลิเฟอร์เนี่ยจะเปลี่ยนสล็อตทุกอย่างเราเป็นแดงกับเขียวนะครับผม ให้เราใช้คู่ล่างของผมเนี่ยเห็นไหมครับ ว่าทหารจะเปลี่ยนแดงเป็นฟ้านะครับ แล้วก็ไอตัวโจรเนี่ยจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นฟ้า คราวนี้เราก็จะเป็นสล็อตฟ้าหมดนะครับผม อันนี้คือตัวฟรีนะฮะ ใช้ เอ็น เอล ครับ อ่า คาคุครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของ ของทีมเซตนี้คือสบายๆนะครับ เนี่ย สบายๆเลยครับผม ผ่านง่ายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องไปคำนวณดามง damage อะไรให้เสียเวล่ำเวลานะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเริ่มง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าตัว ตัว ตัวละครมันออกมาเยอะขึ้นนะครับ ให้เราประยุกต์ใช้ตัวเปลี่ยนสล็อตให้ดีแค่นั้นเองนะครับผม เพราะว่าเขาอย่างผมอะผมเก็บตัวเปลี่ยนสล็อตไว้ทุก ทุกตัวเลยนะ ลูกกระจอกอะผมมีทุกตัวเลย ก็อยากให้เพื่อนเก็บไว้สักนิดนึง มัน มันอาจจะเสียประมาณสักสิบกว่าช่องนะ ถ้า ถ้า ถ้าที่ผมนับนะ ตัวเปลี่ยนสล็อต คือผมมีเกือบหมดเลยนะฮะ ก็เนี่ย เอาไปประยุกต์ใช้กัน ผมใช้ได้หลายดันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะ อ่า เดี๋ยวผมเอาผมสรุปก่อนดีกว่า จะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หกพันหกร้อย เท่าที่ผมลองมานะฮะ แล้วก็ เงินจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น แล้วแต่นะครับผม ผมเคยได้สูงสุดคือ แปดหมื่น แหละ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ที่แฟนเพจ Motaza Channel ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ไปคอมเมนต์กันได้นะครับว่า อยากได้ทีมไหนหรือว่า อะไรยังไงนะครับผมในใน channel ในใน ในคลิปวิดีโอได้เลยครับ ถ้าผมมีเวลาผมจะเข้าไปตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ